ผมขอไม่พูดถึงแล้วกันครับขอขอขอไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้วดีกว่านะครับเพราะว่ามันก็เป็นข่าวเก่าๆครับที่ผ่านมาแล้วซึ่งผมก็เคยชี้แจงไปแล้วเรียบร้อยครับผม
เขาบอกว่าสนิทสนมกับเรามาหนึ่งปีเต็มเลย
อ๋อคงไม่หรอกครับลองยังไงก็ลองไปย้อนดูสัมภาษณ์ดูได้แล้วกันว่าผมสัมภาษณ์อะไรไปบ้าง
แต่ตอนนี้คนกำลังขุดคุยว่าแบบว่าเคยเคยคบกันเคยคุยกันจริงๆแต่เราปฏิเสธอย่างเงี้ย
อ๋อไม่หรอกครับไม่ไม่ไม่ครับ
เขาบอกว่าไม่ไปกินข้าวดูหนังกันด้วยตอนแรกสี่เดือน
อืม
ก็ถ้าถ้าจะเป็นเรื่องนั้นก็คงเป็นในฐานะเพื่อนมากกว่า
อืมมันมีภาพออกมาค่อนข้างสนิทสนมด้วยไปไหนก็ถ่ายรูปคู่กันตลอดอันนี้ว่ายังไงบ้าง
ครับผม <laughs> ขอไม่ตอบแล้วกันนะครับเพราะว่า
เขาบอกว่า อืมตั้งแต่เกิดเรื่องอักษรย่อเขาบอกว่าผู้จัดการเราเข้าไปแท็ก
ครับผม
แท็กไลน์ในเฟซแต่ว่าแชทในเฟซว่าพูดถึงเรื่องนี้เหมือนมาต่อว่าเขาด้วยคำพูดหยาบคายอะไรเงี้ย
อ๋อคงผมว่าคงไม่จริงหรอกนะแต่ว่าโดยส่วนตัวผมไม่รู้เรื่องนี้อยู่แล้วครับผม
อืมเหมือนประมาณว่าเขาบอกว่าจับ พิรุธเราได้ว่าเราเป็นเกย์เพราะว่าเรามีรูปแฟนเก่าที่ถ่ายรูปคู่กับหมา
ผู้ชาย
ไม่จริงหรอกครับเรื่องนี้คือผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่าคือผมเป็นคนที่มีเพื่อนฝูงเยอะซึ่งผมถ่ายรูปคู่ใครมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับผม
สำหรับตัวเรายืนยันไหมครับว่าเราแมนร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ต้องยืนยันสิครับคือแม่ผมได้รับทราบข่าวพวกนี้แม่ผมก็ยังแบบ ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นก็หัวเราะยิ้มใส่